สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตมาเป็นข่าวสั้นก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงเรื่องเมื่อวานนี้ ที่มีการชิงมงกันหรือเปล่านะ หลายๆคนก็อาจจะคาดเดาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว แต่บางคนก็อาจจะไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปพูดคุยถึงเรื่องของคนที่มาชิงมงกันละกัน เรียกว่าบางคนอาจจะตกอกตกใจนะ บางคนอาจจะเชียร์สีชมพูอยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครติดตามเรานะคะ ก็จะทราบอยู่ว่าเราก็รายงานถึงความไม่ธรรมดาของทางชยุตราด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นคนที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในนะคะ เป็นคนที่มีความพิเศษแล้วก็น่าจะพิเศษมาก่อนหน้านั้นแล้วด้วย แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ออกหน้าออกตาเท่ากับอรอนงค์ อันนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะมีความสะใจนะคะในเรื่องของละครย้อนยุคค่ะ เพลิงพระนางในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียกว่ามีผู้คนมากมายที่กำลังเฝ้ารอดูละครเรื่องนี้อยู่ ดังนั้นเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับฟังข่าวสารไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของใครก็ตาม สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ในคลิปนี้ก็จะเป็นพิธีรับมอบสิ่งของพระราชทานหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน พร้อมสิ่งของด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ คณะสงฆ์วัดทองในอ่อนนุช ยี่สิบห้า วัดทองในหลวงพ่อเพชร มหากุศลบารมีขอทรงพระเจริญ พระมหานุกูล อภิปุณโณ ปทเก้า ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดทองในหลวงพ่อเพชร สองร้อยยี่สิบแปด ปี เป็นข่าวออกมาและเป็นที่น่าสังเกตอย่างยิ่งเมื่อ หก ชั่วโมงที่ผ่านมาของวัดทองในหลวงพ่อเพชร ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ผู้แทนพระองค์อัญเชิญสังฆทานที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์ไปถวายที่วัดทองในอ่อนนุช ยี่สิบห้า พระมหานุกูล อภิปุณโณ ปทเก้า ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดทองในให้การต้อนรับคณะผู้แทนพระองค์และคณะทีกายุโกโหตุมหาราชา ขอพระราชาทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน สังเกตได้จากกล่องสิ่งของพระราชทานจะเป็นสีเหลืองและสีชมพู ซึ่งที่ผ่านมาทุกคนก็จะทราบโดยอัตโนมัติ จากการออกข่าวหลายๆ ครั้งเราก็จะเห็นว่าเป็นสิ่งของพระราชทานจากพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการออกชื่อ หรืออาจจะมีการออกชื่อบ้างไม่ออกบ้าง และตัวก็ไม่ได้ออกมา แต่ก็จะมีตัวแทนจากพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์โดยมากก็จะมีสัญลักษณ์มอรนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทางท่านผู้หญิงอรอนงค์เราก็เลยนำรูปมาเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆได้เห็นชัดเจน อย่างในภาพนี้นะคะจะเป็นภาพเก่าๆที่ผ่านมาที่มีกิจกรรมของพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์เห็นได้ชัดว่าเป็นสัญลักษณ์เดิม ดังนั้นในงานที่เราได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ ก็แน่ชัดว่าน่าจะเป็นงานของทางอรอนงค์หรือเปล่า แต่ในเนื้อข่าวก็ไม่ได้มีการระบุ สังเกตนะคะว่าในช่วงนี้จะไม่ได้มีการระบุชื่อของท่านผู้หญิงอรอนงค์เลย ถึงแม้ว่าพระตำหนักบางข่าวก็ไม่ได้มีการเอ่ยชื่อด้วยซ้ำ ดังนั้นจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าในพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์นั้นอาจจะไม่ได้หมายถึงท่านผู้หญิงอรอนงค์เพียงแค่คนเดียว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิด เพราะอย่างที่เราเคยนำเสนอไปหลายครั้งแล้วว่า บางครั้งเวลามีการออกงานอรอนงค์ก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะ ที่เห็นคู่หูหลักเลยก็จะเป็นอนุสรา เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่จับตามองว่า หรือว่าการที่อรอนงค์ถูกสกัด แล้วจะมีคนใหม่ขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ถ้ามองดูคนที่มาแรงมากที่สุดก็น่าจะเป็นชยุตรา เพราะมีพวงมาลาออกมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เด่นถึงขนาดเจ้าคุณพระนะ เพราะว่าในตำแหน่งของการจัดวางเรียงพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์ก็จะอยู่ในระดับเดียวกันแม้กระทั่งเจ้าคุณพระก็ตาม แต่ว่าพวงมาลาสีเขียวของชยุตรานั้นก็จะถอยหลังไปอีกหนึ่งสเต็ป เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าจะเทียบเท่ากับทางเจ้าคุณพระ แล้วตอนนี้สถานะของอรอนงค์อยู่ที่ใด มันก็มีความลับลวงพลางยิ่งนัก เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นท่านผู้หญิง แต่พวงดอกไม้หรือว่าจะเรียกว่าอะไรดี มีให้เลือกหลาย option เพราะว่าเราก็อยู่ตรงกลางนะคะ เราไม่ได้เชียร์ใครเลย ดังนั้นก็จะเป็นที่แหล่งข่าวก็แล้วกัน เพราะว่าแหล่งข่าวถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เชียร์อรอนงค์เขาก็จะใช้คำว่าพวงมาลา คือพยายามที่จะดันให้เป็นพระบรมวงศานุวงศ์ให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข่าวกลางๆ เขาก็อาจจะใช้คำว่าหรีดมาลา แต่ถ้าคนที่ไม่ให้การยอมรับก็อาจจะเรียกว่าเป็นพวงหรีดธรรมดา อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเรียกเลย ซึ่งเราก็อ่านข่าวให้ทุกๆแหล่งข่าว แต่ก็จะบอกที่มาเหมือนกันว่า มาจากแหล่งข่าวของหน่วยงานราชการหรือว่ามาจากวัดมาจากที่ใด เพื่อนๆจะได้แยกแยะกันได้ถูก ดังนั้นตอนนี้ก็จะมีหลายๆด้อม ติ่งแต่ละด้อมก็พยายามที่จะเชียร์เมนของตัวเอง ดังนั้นก็เลยมีการแขวะกันมีการพาดพิงกัน ก็ขอให้รักษามารยาทของการแสดงความคิดเห็นผ่านทางด้านโซเชียลก็แล้วกันเนาะ จะได้ลดในเรื่องของการปะทะกัน ต่อมาขอย้อนกลับไปที่ข่าวเก่ากันสักนิดนึง เราไปดูถึงเส้นทางของการอลังการงานสร้าง หลายๆคนก็อยากจะทราบเลยว่าสาเหตุที่ทำให้อรอนงค์ถูกสกัดนั้นคืออะไร หรือว่าจะมีการกระด้างกระเดื่องกันภายใน แต่ที่ผ่านมาในเหตุการณ์สาธารณะทุกคนก็คงจะประจักษ์ด้วยสายตาของตัวเอง ในการที่มีเหตุการณ์นำรูปของอรอนงค์นั้นขึ้นไปขึง คู่กันกับในหลวง ในเดือนเมษายน แต่หลังจากนั้นก็ยังมีความกำเริบเสบสารยังมีการตกแต่งสถานที่หรือว่าเวทีโดยการเว้นกรอบเอาไว้ เหมือนเว้นเอาไว้รอรูปของใครบางคน ตามปกติแล้วถ้างานในการตกแต่งสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่ออกมาในรูปแบบนั้น มันจะไม่มีการเว้นที่ว่างเอาไว้อย่างแน่นอน เราย้อนกลับไปดูข่าวเก่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รถวิทยุ เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดห้าศูนย์ห้า วสี่ วสี่สิบสอง เจ้าหน้าที่พระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียนกีฬาจังหวัดยะลา ติดแฮชแท็กด้วยนะคะ ตำรวจทางหลวงจังหวัดชายแดนภาคใต้ อันนี้ก็เรียกว่าเกณฑ์กันมาเพื่อที่จะต้อนรับผู้แทนพระองค์กันอย่างสมพระเกียรติ แล้วก็ถ้าปิดถนนเนี่ยมันธรรมดาไป เอารถขวางถนนไปเลยจ้ะ เพื่อให้รู้ว่านี่คือผู้แทนพระองค์มาดำเนินการ ก็เลยยังงงนะว่ามันยิ่งใหญ่ถึงขนาดนั้นเลยเชียวหรือ ไปดูที่ข่าววันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนทุ่งเขาหลวงวิทยาคม พระราชวชราวิทยาคมอุปถัมภ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วย รองผู้อำนวยการแล้วก็หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป ร่วมพิธีเชิญผ้าไตร เครื่องไทยธรรม และเครื่องสังฆทานพระราชทาน ถวายแต่พระสงฆ์ในพิธีอุปสมบทหมู่ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ วัดท่าสะแบง ตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเรือเอกธนทัศน์มโนพัฒนะรอนอ รองหัวหน้าส่วนราชการพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์เชิญผ้าไตรเครื่องไทยธรรมและเครื่องสังฆทานพระราชทาน ถวายแด่คณะสงฆ์ในพิธีอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติโดยมีนายพิชัยยา ตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บังคับการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกันต้อนรับแล้วก็ร่วมพิธี เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเดือดร้อนกันไปทั่วทุกจังหวัด เดือดร้อนกันไปทั้งจังหวัดเพื่ออะไร แล้วเพราะอะไรถึงจะได้มีการอุปสมบทหมู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็จะมีความพิเศษที่นี่ที่เดียวจ้ะ ที่วัดท่าสะแบง ตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด หรือว่าบ้านฝั่งแดงก็จะเป็นโซนนี้เนี่ยแหละที่มีความเจริญ มีความเป็นพิเศษมากกว่าที่อื่นๆ เพราะว่าเป็นบ้านของออนอนงนั่นเอง มีการประชาสัมพันธ์ของอีกเพจหนึ่งในวันเดียวกันก็น่าจะเป็นการช่วยประโคมโหมโรง ของสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งเขาหลวง เกษตรทุ่งเขาหลวงร่วมพิธีอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกษตรอำเภอทุ่งเขาหลวงมอบหมายให้นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ร่วมพิธีอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ณ วัดท่าสะแบง ตำบลมาบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกธนทัศน์ มโนพัฒนะ รองหัวหน้าส่วนราชการพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ เชิญผ้าไตร เครื่องไทยธรรมและเครื่องสังฆทานพระราชทาน ถวายแต่คณะสงฆ์ ถัดมาเป็นข่าวของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม รองผบก.ให้การต้อนรับส่วนล่วงหน้า เพื่อสำรวจพื้นที่และประชุมเตรียมการรับผู้แทนพระองค์ ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ณ เวลา สิบ นาฬิกา แล้วก็จะมีชื่อนะของพลตำรวจอะไรเราไม่สนใจกันละกัน เอาเป็นตำแหน่งว่ารองผบก.ภูธรจังหวัดสงขลา แล้วก็ผกก.ฝอ ผจว.สงขลา พร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายอำนวยการสามให้การต้อนรับส่วนล่วงหน้า เพื่อสำรวจพื้นที่และประชุมเตรียมการรับผู้แทนพระองค์ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าก่อนที่จะถึงวันจริงก็ต้องมีการประชุม มีการลงไปสำรวจพื้นที่ สำรวจเสร็จกลับมาประเมินกลับมาเตรียมแผนการ กลับมาลงพื้นที่ไปปฏิบัติจริงอะไรอีก มันมีการประชุมอะไรกันอีก วุ่นวายกันไปหมด เนื่องจากอรอนงค์นั้นเขาจบพละมา เขาก็เลยคิดว่าเขามีดีทางด้านนี้เนี่ยแหละ ดังนั้นก็จับในเรื่องของโครงการกีฬาในพระบรมราชูปถัมภ์ ดังนั้นไปดูในกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปลัดมหาดไทยประชุมขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมุ่งหวังการสร้างสังคมสุขภาวะที่ยั่งยืน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมขับเคลื่อน โครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ในบทบาทของมหาดไทย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะกรรมการกีฬาประจำจังหวัดตามโครงการ ทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก จังหวัดเข้าร่วมประชุมผ่านระบบทางไกล รวมทั้งสิ้น หกร้อยแปด ราย กระทรวงมหาดไทยได้รับมอบหมายให้ดำเนินงานในฐานะคณะอนุกรรมการ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านกีฬาให้ได้มาตรฐาน พร้อมสนับสนุนการจัดหาอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกด้านกีฬาอย่างครบถ้วน เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องและเกิดประโยชน์สูงสุดในทุกระดับพื้นที่ โดยเฉพาะสนามกีฬา ลานกีฬา ศูนย์ฝึกกีฬา และศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา ซึ่งจำเป็นต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ กระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาจัดทำฐานข้อมูล ซึ่งมีความสำคัญและเป็นประโยชน์ในการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาอย่างเป็นระบบ และสามารถใช้เป็นฐานข้อมูลในการพัฒนากีฬาของชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยขอให้คณะกรรมการกีฬาประจำจังหวัดช่วยสนับสนุนในการนำข้อมูลด้านการกีฬาของจังหวัดที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและเอกชน โดยให้นำเข้าข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกโดยการสแกน คิว อาร์ แล้วก็ให้เข้าสู่ระบบหรือว่าแบบฟอร์ม และสามารถศึกษาวิธีการใช้งานได้จากคู่มือการใช้สำหรับผู้นำเข้าข้อมูล ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเข้าร่วมประชุม กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติก็ยินดีให้การสนับสนุน และการดำเนินงานของคณะกรรมการกีฬาประจำจังหวัดตามโครงการ ซึ่งมีพันธกิจทางด้านการกีฬาที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของกองทุน โดยให้จัดทำโครงการเพื่อเสนอของงบประมาณในการพัฒนาบุคลากรทางด้านการกีฬา และจัดกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ผ่านสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด แล้วก็สำนักงานการกีฬาแห่งจังหวัด ทั้งนี้ในปีงบประมาณปีหน้านะคะ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเก้า กองทุนได้จัดเตรียมงบประมาณเพื่อสนับสนุนการดำเนินการเอาไว้แล้ว โอ้โห เห็นไหมคะว่าอลังการงานสร้าง แล้วยังไงอะ แล้วในปีหน้าก็ยังมีโครงการต่อไป แล้วไฉนในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ออนอนงถูกสกัด มันคืออะไร เพื่อนๆช่วยกันคิดวิเคราะห์แยกแยะในเรื่องนี้กันทีค่ะ อีกข่าวหนึ่งก็คล้ายๆกันเกี่ยวกับเรื่องของการกีฬานะคะ มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง เข้าร่วมตรวจพื้นที่แล้วก็ประชุมร่วมกับคณะส่วนล่วงหน้าในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ผู้บังคับกองพันมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง พร้อมด้วยหัวหน้ากองข่าวมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง หัวหน้ากองยุทธการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ผู้แทนบัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ร่วมตรวจพื้นที่และประชุมเตรียมการรับผู้แทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปชมการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทาน คิงส์คัพ ในครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบชิงชนะเลิศ และมอบถ้วยรางวัลแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขัน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยมีหัวหน้าคณะส่วนล่วงหน้าเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ราชการทหาร ตำรวจ และคณะทำงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองคอหงส์ ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทีนี้เพื่อนๆทราบแล้วหรือยังว่าทำไมในประเทศไทยนั้นมีทหารนายพลนายพันเต็มไปหมดเลย เพื่อที่จะเอามารับใช้พวกนางในพวกนี้ คือแปลกไหมคะว่าคนที่รับราชการมา สี่สิบห้าสิบ ปี แต่ต้องมารับใช้พวกบรรดาผู้หญิงพวกนี้ ที่เพิ่งจะมีติดยศกันในระยะเวลาประมาณ ห้าหก ปีเท่านั้นเอง และหากสถานะของเขาเป็นเพียงแค่ทหารราชองครักษ์ธรรมดา ทำไมหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนต้องไปเดินตามรับใช้ จะต้องไปทำความเคารพ จะต้องไปให้การรับใช้ หรือแม้กระทั่งสถิตพงษ์สุขวิมล ก็ยังจะต้องเดินตากแดด แล้วก็มีนายทหารมาเดินตามกางร่มให้กับผู้หญิงคนนี้ แค่นี้ก็คงจะหาคำตอบไม่ได้แล้วล่ะค่ะว่าเขาเป็นผู้แทนพระองค์แบบใดที่ได้รับการปฏิบัติแบบนี้ ส่วนในช่วงหลังที่อรอนงค์ไม่เคยได้ปรากฏตัวอีกเลย แล้วเราก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าในการซุ่มเก็บเนื้อเก็บตัวเนาะ เพราะว่าถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้ออกมา แต่ก็ยังมีตัวแทนจากพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ไปปฏิบัติหน้าที่แบบรัวๆ แต่จุดที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก่อนหน้านั้นก็มีการเปลี่ยนยกเซตในเรื่องของหัวหน้าส่วนพระตำหนัก แล้วหลังจากนั้นในเซตใหม่ทั้งสามคนก็จะได้รับการพระราชทานเครื่องราช พระราชทานยศอะไรต่างๆนานา อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอรอนงค์กันแน่ หลังจากถูกสกัดด้วยข่าวลือของหมอกทุมเกต แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันก็ปรากฏพวงมาลาของชยุตรา ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการสถาปนาเป็นแบบเจ้าคุณพระ และการจัดวางพวงมาลาก็ยังไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกันกับของพระบรมวงศานุวงศ์ แต่ก็น่าจะมีความพิเศษกว่าทางอรอนงค์ เพราะอรอนงค์ก็อยู่มานาน แต่ก็ยังไม่ได้มีการออกพวงมาลา ยังเป็นในลักษณะของหรีดมาลา หรือว่าเป็นแค่พวงหรีดธรรมดา หลังการถูกสกัดก็ยังมีข่าวของพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ มีการส่งตัวแทนไปทำบุญนู่นนี่นั่นแจกของอยู่เหมือนเดิม แต่ก็เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่า หรือคราวนี้อรอนงค์จะร่วงจริงๆ แล้วคนที่จะมาแทนอาจจะเป็นคนที่ชื่ออนุสราหรือเปล่า ก็ออกงานคู่กันเรื่อยมา ศึกวังหลวงหรือว่าเพลิงพระนางในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอมกันไม่ได้จริงๆจ้ะ จริงๆแล้วก็ยอมกันไม่ได้มาตั้งนานแล้วแหละ ส่งรุ่นต่อรุ่น เป็นการแย่งกันมาเป็นทอดๆ แย่งกันเรื่อยมา แล้วก็แย่งกันต่อๆไป เห็นไหมคะว่าในกรณีของเจ้าคุณพระก็ใช่ เจ้าคุณพระก็อาจจะคิดว่าตัวเองนั้นก็น่าจะเป็นคนสุดท้าย แต่ก็ไม่ใช่ ก็มาถึงอรอนงค์ จากอรอนงค์ก็กำลังจะผันเปลี่ยนเวียนไปที่ชยุตรา หรือในอนาคตก็จะสลับไปเป็นของอนุสรา เป็นของพรทิพย์ เป็นของมนัสยา หรือว่านฤมลสัมผัส เพราะล่าสุดเหมือนจะไปอัพหน้ามา อาจจะก้าวขึ้นสู่สังเวียนอีกคนนึงก็ได้ เห็นรุ่นใหญ่อย่างนี้ก็อย่าประมาท เพราะว่าใจสู้ไม่ถอยเหมือนกัน เพื่อนๆล่ะคะ คิดอย่างไรต่อการหายไปของอรอนงค์ ของการถูกสกัดแล้วสุดท้ายแล้วก็ถูกชิงตัดหน้าด้วยพวงมาลาสีเขียว แล้วก็ไหนจะเรื่องของอนุสราอีก อย่าลืมช่วยกันคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นพร้อมกับการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ